สนามแข่งครับบริเวณสนามแข่งสวยงาม
จะหนักเพียงใดพวกเราไม่หวั่นไหว หนทางจะ ลำบากเพียงใดพวกเราสู้ด้วยใจ
มันพอดีเนี่ย
ยาวไกลจะไกลเพียงใดพวกเราจะไม่ท้อถอย แม้ฐานะไม่ค่อยร่ำรวย แต่เราอยู่ด้วยใจ ไม่มีอะไรอยู่กับครอบครัวในเวลานี้ ไม่มีอะไรจะมาขวางให้เราสู้ต่อไป
ดูบริเวณสนามนะครับอ้าวฝนลงเม็ดแล้ว
ลุย
เค เปียกหมดกล้อง จากจุดที่พักครับ จะเห็นนู่น อ่างเก็บน้ำ เป็นที่ราบเรียบมุมกว้างสวยงาม เฮ้ยจะชน ถึงปุ๊บฝนตกปั๊บเลย โอ้กลับมาเถอะ ว่าแล้วบวมโอ้ ไม่เป็นไร พกอาวุธพร้อมรบ <laughs> กระสุนบาซูก้า2 นัด
หนทางยาวไกลจะไกลเพียงใดพวกเราจะไม่ท้อถอย แม้ฐานะไม่ค่อยร่ำรวย
คันนี้ต้องซ่อมนะครับเกียร์โฟไม่เข้า
แต่เราอยู่ด้วยใจ ไม่มีอะไร
เข้าคาเนาะ
กับครอบครัวในเวลานี้ ไม่มีอะไรจะมาขวางให้เราสู้ต่อไป ลุย เราจะลุยเข้าไป ลุย เราจะลุยเข้าไป ลุย เราจะลุยเข้าไปคนมูโด ออฟโรด ลุย ไม่มีอะไรอยู่กับครอบครัวในเวลานี้ ไม่มีอะไรจะมาขวางให้เราสู้ต่อไป ลุย เราจะลุยเข้าไปคนอุดรออฟโรด ลุย เราจะลุยเข้าไปคนอุดร ออฟโรด ลุย เราจะลุยเข้าไปคนอุดร ออฟโร
คืนนี้ไปทางหลัง
ด ลุย เราจะลุยเข้าไปคนอุดร ออฟโรด หนทางยาวไกล จะไกลเพียงใดพวกเราจะไม่ท้อถอย แม้ฐานะไม่ค่อยร่ำรวย แต่เราอยู่ด้วยใจ